สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Ter Biker ครับ อันนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานครับ มันก็จำไม่ได้ว่าคลิปที่เท่าไหร่ ผมแบบจะเน้นแบบ ประมาณว่าให้ความรู้มากกว่าครับ ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ วันนี้จะมาเปรียบเทียบระหว่าง ZX10R กับ Z1000 ครับ ว่าถ้าคุณอยากจะออกรถ 2 รุ่นนี้ คือคุณกำลังลังเลเหมือนที่ผมคิดเนี่ย ว่าคุณจะเอาอะไรดี เพราะว่าผมอะเคยใช้ Z1000 มาก่อน วันนี้เลยจะมาแชร์ข้อมูลเบื้องต้นและเบื้องลึกให้ฟังเลยครับ ว่าคุณจะใช้แบบไหนดี ผมพอจะเป็นส่วนแนะนำให้พี่ได้ไหม ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ไหม เพราะว่าบางคนกำลังลังเล เพราะว่ารถหนึ่งคันมันก็มีมูลค่าเยอะเนาะ บางคนก็ผ่อนแล้วก็ต้องอยู่มันแบบนาน จะมาเปลี่ยนมันก็ไม่ได้อะก่อนจะซื้อก็ต้องตัดสินใจให้มันแน่วแน่ครับ ให้มันแบบ คือชัวร์เลยอะว่ากูจะไม่เปลี่ยนแน่อะไรเงี้ย ก็ หลักๆเลยเข้าเรื่องอย่างแรกเลยก็ รูปทรงครับ เพราะว่าผมใช้มาเนี่ยสองรุ่นเนี่ย รุ่นแรกอะ มันเป็น Z1000 คือ ผมใช้มาปีแล้วเป็นปีแล้วครับ แต่ผมก็ชอบขี่หลายคันมันได้เรียนรู้รุ่น ใหม่ๆไปเรื่อย Z1000 อ่ะมันเป็นทรง naked ครับใช่ไหม แล้วมันอ่ะเป็นรถที่ torque หนัก ต้นเร็วเร็วมากครับ ZX10R นี่จะเป็นรถ torque ลึก torque ช่วงท้ายเลย ช่วงกลางถึงท้ายจะเป็นรถ รอรอบนิดนึง ZX อ่ะ แต่ก็ดีกว่า R6 หน่อยมัน R6 รอนานไป มันก็จะรอรอบ มันก็ความสนุกไม่เหมือนกันครับ Z1000 เนี่ย ถ้าคุณเนี่ยออกไฟแดงหรือไม่คุณยูเทิร์นเนี่ยอย่างเงี้ยรถ ออกไฟแดงปุ๊บไฟเขียวปุ๊บนี่คุณบิด เกียร์หนึ่งบิดปุ๊บยกปั๊บเลยครับ ไม่ต้องใช้คลัตช์เลยเกียร์หนึ่ง บิดปุ๊บ ลอยเลย เกียร์สองยังลอยครับแต่เกียร์สองนี่กระแทกหนักๆหน่อยลอยแน่นอน ไม่ต้องใช้คลัตช์ แต่ ZX10R เนี่ยมันรอรอบครับ คือคุณขี่แรกๆครับคุณไม่รู้เลยว่ารถมันลอยได้ อะไร คุณไม่รู้เลยว่ารถมันลอยได้ คือแรกๆผมขี่เนี่ย เห็นเขาบิดลอยเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันลอยได้หรือเปล่าเนี่ย ZX เนี่ยทำไมมันหนักจังเลยมันรอบมาช้าจังแต่ขี่ไปขี่มามันเข้ามือมันก็โอเคครับมันต้องใช้รอบนิดนึง ท้ายๆเลยครับ ลากไป ท้ายๆนู่นคุณกระแทกปุ๊บลอยเลย ZX แต่ Z1000 นี่ไม่ต้องรอครับ ออกปุ๊บลอยปั๊บ ลอยดีมาก Z1000 ถ้าคุณชอบยกล้อผมแนะนำไป Z1000 แต่ ZX นี่ก็ยกล้อดีครับ ไม่ใช่ยกล้อไม่ดีมันดีคนละอย่าง อันนั้นน่ะ ความเร็วต่ำๆเนี่ยคุณยกได้เลย แต่ ZX ความเร็วต่ำๆยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้น เพราะว่ามันต้องรอรอบนิดนึงครับ ความเร็วต้องได้ รอบก็ต้องได้ อันนี้คือ นิสัยของเครื่องยนต์ที่ไม่เหมือนกัน ZX นี่รถสปอร์ต ทรงหมอบครับ คุณต้องหมอบนิดนึง คุณต้อง ไม่เป็นกังวลเรื่องหมอบ เพราะว่า ผมเคยเป็นกังวลเรื่องหมอบ เพราะว่า มันปวดหลัง คนไม่ชินขี่ใหม่นี่คือมีสิทธิ์ท้ออยากขายได้ แต่ Z1000 นี่คุณไม่ต้องห่วง ไม่ท้อแน่นอนครับ แล้วเป็นรถขี่สนุก รอบต้นกลางได้เลย ปลายก็ไม่แผ่ว ปลายไม่แผ่ว แต่ ถ้าวิ่งด้วยกันเนี่ย Z1000 เรียบร้อยครับ ปลายโดนแน่นอน เพราะผมเคยโดน R6 สวนแล้ว รอบปลายเนี่ย เกียร์หนึ่งเราได้อยู่ เกียร์สองโดนเลยครับ ถ้ารอบ R6 ได้เมื่อไหร่เนี่ยโดนเลย Z1000 คุณก็ต้องรู้ไว้เลยว่า Z1000 เนี่ยปลายเนี่ยแผ่วนะ ว่าคุณชอบขับรอบต้นหรือรอบปลาย ชอบขับเร็ว มาก หรือว่าไปเรื่อยๆก็ได้ เน้น torque หนักๆเน้นยกล้อเงี้ย Z1000 เนี่ยโอ้ยดีดคลัตช์ปุ๊บลอยปั๊บเลยครับ แต่ต้องท่อแต่งนะครับ ท่อไทเทเนียมแต่งของผมจำได้ผมใส่ปลายยาวโอ้โหรอบดีมาก ยกเลย ยกง่ายรถเบาเลยครับ แต่ท่อเดิมผมใส่มันมีหม้อพักปลายมันก็ใหญ่เนาะ มันก็อั้นตามสูตรโรงงานที่เขาใส่มาเพื่อ save มลพิษ มันอาจจะมี cat มีอะไรเยอะแยะครับ ทำให้รอบมันไม่หนักเท่าที่ควร torque ไม่หนักเท่าที่ควรลอยยาก แต่ ZX เนี่ย ท่อเดิมผมยังไม่เคยเปลี่ยน แต่ท่อเนี่ยโอเคครับ แรงเลยลอยเลย แต่ต้องใช้รอบนิดนึงครับต้องใช้รอบเป็นอะลอยเลย Z1000 เนี่ยเป็น naked ก็ยังไม่ปวดหลังขี่สบาย แต่ว่า ผมเคยท้อครับ เพราะว่ามันลมปะทะตัว ดีที่ตอนนั้นผมซื้อสดผมก็ขายไป เพราะว่าผมไม่ขาดทุน ลมปะทะตัวครับแล้วเหนื่อยขี่ต่างจังหวัดนี่เหนื่อย ขี่ไปไหนได้ไม่ไกลครับมันเหนื่อยลมปะทะตัวตามภาษา naked ตามสไตล์เขารถขี่ในเมือง ขี่ชิวๆ ไม่ชิวก็ได้ครับ แต่ถ้า ขี่ทางตรงไกลๆเนี่ยมันเหนื่อย มันไม่เหมือนสปอร์ตที่แบบ เราจะหมอบ หลบลมได้นานๆเลย ชิวๆเลย Z1000 นี้ปะทะตัว ยิ่งผมตัวเล็กตัวบางเนี่ยเหนื่อยครับกับลม ถ้าคนตัวใหญ่ก็จะดีหน่อยหมวกกันน็อกก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน ถ้าหมวกกันน็อกไม่ดีขี่ naked มันก็จะ หัวส่ายครับส่ายเลยแหละ ปวดคอเลย กว่าคุณจะถึงที่หมายเนี่ย คุณเหนื่อยมากเลยนะ กับการปะทะลมกับ ปะทะลมกับ หมอกที่มันส่ายเนี่ย แต่ว่าขี่ ZX เนี่ยเป็นสปอร์ตเนี่ยโอเคเลยแหละดีเพราะว่าเราจะไม่เหนื่อยเรื่องพวกนี้เลยจะมีแต่เรื่องปวดหลังอย่างเดียว แต่ว่า บางครั้งปวดหลังสำหรับบางคนมันก็ เป็นส่วนสำคัญในการใช้รถเหมือนกันอย่างผมตัวเล็กผมไม่ค่อยปวดหลัง เพราะว่ารับน้ำหนักตัวเองน้อยไง ตัวเล็กตัวเบาน้ำหนักตัวเองมันน้อยมันไม่ลงข้อมือเยอะ แป๊บนึงสัก10 นาที ไม่ลงข้อมือเยอะ คราวนี้ มีนะ ธรรมดาธรรมดาเลย นั่นแหละแล้วไม่ลง ข้อมือเยอะไอเราก็ จะไม่ค่อยเหนื่อยเรื่อง ปวดหลังเท่าไหร่ แล้วก็ เรื่องทรงนี้ก็อยู่ที่คุณชอบแล้วว่าคุณน่ะ ชอบ naked หรือเปล่าอย่างผมก็ชอบ naked นะมันก็โอเคมันก็เท่ดีอีกแบบหน้าเล็กๆ Z1000 นี่เท่มากหน้ามันหน้าเล็กๆท่อ Akrapovic นี่โอ้โหท่อคู่นี้เท่เหมือนกัน หน้าเล็กๆท่านั่งไม่ได้ขี้เหร่ท่านั่งก็เท่เหมือนกันเข่าก็งอ ท่านั่งดีกว่าพวก650เยอะครับผมเคยใช้650มาก่อน ท่านั่งดีกว่า821ของ Monster Ducati ครับดีกว่านั่งกระชับกว่า Z1000 อ่ะ แล้ว balance รถดีเวลาขี่ ดีมากครับรถขี่สนุกมาก บิดปุ๊บมาปั๊บไม่ต้องถอน ไม่ต้อง change เกียร์ไม่ต้องถอนเกียร์เลย4-3-2ยังไม่ต้องบิดไปเลยครับใช้เกียร์6เกียร์5ยาวๆเลยก็ได้ อย่าง ZX นี่บางครั้งก็ต้องถอนหน่อยครับเพราะว่าใช้รอบสูงถึงจะแรง แต่เสียงนี่ผมชอบ ZX มากกว่าเพราะว่า ZX อะเสียงมันจะเป็นประมาณว่าหอบๆจะเป็นเหมือนพวกรถสนาม รอบสูงนี่โอ้โหปิด แต่ Z1000 นี่ เสียงจะไปทางรถ CBR 650 ทาง Z800 ครับแต่มันจะหนักกว่าเขาแค่นั้นเสียงหนักกว่า แต่เสียงมันจะประมาณคล้ายๆประมาณนั้น ส่วน ZX เนี่ยมันจะเป็นรถรอบยาว มันจะไปทางพวก S1000 พวก GX R1000 เนี่ยครับมันก็จะ feel คนละอย่าง feeling นี่ต่างกันเยอะครับ Z1000 จะ feel หนึ่ง Z1000 อะ feel รถเกียร์สั้น ZX เนี่ย feel รถเกียร์ยาวครับขี่ยาวๆยันๆเลยลากรอบยาวๆเลย Z1000 เนี่ยจะต้องใส่เกียร์บ่อยหน่อยครับเพราะรอบเกียร์มันชิดเกียร์มันสั้น รอบมันสั้น เราก็ต้องใช้ขยันเปลี่ยนเกียร์หน่อย แต่ว่ายอมรับว่าบิดมาเร็วจริง Z1000 แต่ถ้าคนชอบความเร็วไปไม่ต้องใช้หรอกครับ Z1000 ไปใช้พวก super sport ดีกว่า มันโอ้ความเร็วปลายมันคนละเรื่องครับคนละเรื่องเลยแต่กินน้ำมันก็คนละเรื่องกันครับ ZX เนี่ยกินกว่าเยอะเลย เพราะว่าเห็น เห็นช่างที่รู้จักกันเขาบอกว่าเป็น8หัวฉีดต่อ1ลูกสูบครับ ถ้าเป็น Z1000 นะมัน4หัวฉีด ต่อ1ลูกสูบ มันก็เลยต่างกันด้วย แล้วก็ ZX นะมันเป็นรถที่ใช้รอบ เราก็ใช้รอบมันเยอะ มันก็ต้องกินน้ำมันกว่า ไม่งั้นก็ขี่ไม่สนุกเราก็ผ่านอยากใช้แต่รอบ มันก็ คล้ายๆ feeling มันไม่เหมือนกัน อารมณ์รถไอ้นี่มันรอบต้องใช้รอบ เราก็ชอบลากรอบ น้ำมันก็กินตามครับ ถ้า Z1000 เนี่ย เราไม่ใช้รอบ เราใช้แบบเกียร์สูงขี่เรื่อยๆ มันก็จะกินน้ำมันน้อยกว่า เพราะว่าด้วยอารมณ์ของการใช้รถมันต่างกันครับ อันนี้พูดตรงๆเลย เพราะว่าผมสัมผัสมาแล้ว ยิ่งรถขี่มันยิ่งกินน้ำมัน เพราะว่าเราชอบบิดชอบซัดมัน ถ้าคุณเป็นสายประหยัดรถ2ตัวเลือกเนี่ย ผมแนะนำคุณไป Z1000 ครับ สายประหยัดกว่าแน่นอนเรื่องน้ำมัน ต่างกันน่าต่างกันพอสมควรอยู่ เรื่องอื่นไม่ต่างครับ ยางก็ใช้ยางไซส์เดียวกัน ท่อก็ไม่ต่าง ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยค่าใช้จ่ายน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยน4ขวดเหมือนกัน ไม่ต่างเลยครับ แต่ผมคิดว่าพวก ZX10R มันน่าจะมีปัญหาพวก ระบบไฟมากกว่า Z1000 Z1000 นี่ ไม่มีปัญหาจุกจิกเลยครับ ZX บางทีอยู่ๆคันเร่งค้างก็มี มันเป็นปัญหาประจำตัวรถไงอยู่ๆค้างแต่มันไม่เป็นบ่อยหรอกครับ แต่ Z1000 น่ะไม่มี Z1000 เนี่ยรถที่ขี่แล้ว save ตังค์มาก น้ำมันเป็นเครื่องมันเป็นเครื่องพันที่ไม่ค่อยกินน้ำมันเท่าไหร่สำหรับผมคิดว่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับ แล้วเป็นรถที่ไฟหน้ามันเท่เป็นแบบโปรเจคเตอร์ เท่ดี ZX นี่เป็นไฟหน้า มันก็จะ เฉยๆครับ ไฟหน้า R6 ยังจะสวยกว่าเลย เพราะว่ามันเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไงนี่มันเป็นไฟแบบ daylight อย่างนี้ สีขาว เวลาสตาร์ทมาปุ๊บมันก็จะติดข้างหนึ่ง แต่เสียงอะเพราะเสียงเพราะกว่า Z1000 เยอะครับ เสียงมันคนละอย่างไง นี่ อันนี้นางแบบ <laughs> เนี่ยครับ เท่เลย ถ้าผู้หญิงขับอะ จับ เบิ้ลดีเบิ้ลดีเบิ้ลนิดนึงนิดนึงแม่งเบิ้ลแรงนิดนึง อีกอีก เป็นไงล่ะ ประมาณนี้ครับผม เสียงมันเท่กว่าครับ เสียงเท่กว่า Z1000 ถ้า Z1000 เนี่ยมันจะไม่เสียงอย่างนี้มันจะไม่หอบ มันจะเป็นแบบเสียงแบบ เรียบๆเหมือนสี่สูบเรียงแบบ พวกสไตล์แบบ เรียกว่าเป็นเครื่องใช้งานครับ มันไม่ใช่เครื่องรถแข่งอันนี้มันเครื่องรถแข่งเสียง เขาเรียกว่ามิติเสียงมันไม่เหมือนกันอันนั้นจะเป็นเครื่องใช้งานเครื่อง รถในเมืองอ่ะแต่ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มันจะเป็นประมาณนั้นมันไม่ใช่เครื่องสูตร มันก็เหมือนอารมณ์เหมือน CBR 650 กับ R6 อะครับคือ CC ทำไมเท่ากัน ต่างกันนิดเดียวแต่ทำไมมัน แรงกว่ากันทำไมเสียงมัน เท่กว่ากัน เพราะว่ามันเป็นรถแข่งอะไรประมาณนี้แหละครับ แต่รถแข่งคุณอยากขับคุณไม่ต้องไปถามหาประหยัดน้ำมันครับมัน ประหยัดน้ำมันไม่ได้หรอก รถมันแรง ถ้าคุณอยากประหยัดน้ำมันคุณขี่เฟียโน่เหมือนผมนี่ ประหยัดแน่นอนอย่างนี้ อย่างนี้ประหยัดแน่นอนสายประหยัด อันนี้ก็ ขี่เพราะเวลาไปทริป ไม่ได้ทริปก็ถ้าชอบประหยัดหน่อยก็จอดไว้ส่วนมาก ถ้าขี่ทุกวันเนี่ยหมดแน่นอนครับ เพราะว่าน้ำมันก็แพง นอกจากเรื่องทรงเรื่องเสียง เรื่องค่าใช้จ่ายนี่ถ้าผ่อนค่างวดก็จะถูกลงกว่าอยู่แล้วครับเพราะว่ามัน ราคาต่างกันเป็นแสนนะ นอกจากจะเป็น Z1000R นั้นนะจะต่างกันนิดหน่อย ถ้า Z1000 ธรรมดาเนี่ยต่างกันเป็นแสน ยอดผ่อนต่างกันอยู่แล้วครับ จะมีเรื่อง รูปทรงที่เป็น naked กับสปอร์ต คุณชอบแบบไหนแล้วก็ ค่าน้ำมันถ้าได้กินกว่า เรื่องทนเรื่องถึกเหมือนกันครับถึกเหมือนกันทนรถญี่ปุ่น อะไรก็หาง่ายเพราะมันเป็นรถญี่ปุ่น ZX นี่คาวานี่หาอะไรง่าย ผมก็ใช้เพราะมันหาอะไรง่ายครับผมชอบใช้รถที่คนเขาใช้กัน อาจ จะเยอะกว่ายี่ห้ออื่นครับ ZX เนี่ยยอมรับเลยแต่ว่า มันก็มีข้อดีตรงที่ว่ามันอะไรหาง่ายนี่แหละ คุณจะใช้อีก เป็น10 ปีเนี่ยอะไรมันก็มีแน่นอนครับถ้าคุณใช้ยาวๆอ่ะ ถ้าเป็นพวกดูคาติเป็น Aprilia เป็นอะไรเงี้ยคุณต้องเก่งหาอะไรนิดนึงครับ เพราะว่ามันจะเป็นรถ ที่ไม่ใช่รถตลาดเท่าไหร่อย่าง ZX เนี่ย มันเป็นรถตลาดมันก็จะ อะไรเยอะ เดี๋ยวขอ5 ที อะไรเยอะ ของแต่งก็เยอะ ความแรงก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยความแรงนี่อยู่ระดับ น้องๆ S1000 แต่ ผมซัดกันกับเพื่อนเนี่ย Z1000 นี่คือสวนอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ R6 ยังสวน Z1000 เลย แต่คือซัดกันกับเพื่อนแข่งกันกับ L8 L7 GXR L7 ปลายผมมันไหลห่างเขาอ่ะมันไหลหนีจาก L7 ผมคิดว่าความแรงเนี่ย ไม่ได้ขี้เหร่เลยแหละ ไหลมันจะค่อยๆไหลออกทีละน้อยทีละน้อยแต่ S1000 ผมยังไม่เคยลอง ว่าจะลองอยู่ เพราะว่ามันทางตรงผมก็ซัดเอาแค่2เกียร์เนี่ยมันไหล ออกผมว่าถ้าไปถึงเกียร์6ต้องไหลอีกแน่นอน ผมมั่นใจ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับเอาแบบตามความเป็นจริง <laughs> เดี๋ยวจะว่าอวยเดี๋ยว สาวกทูจะเอาเรื่องไม่ใช่งั้นครับคืออันนี้ วัดจาก ประสบการณ์ที่ ขับมาเมื่อตอน3อาทิตย์ที่แล้วไปออกทริป ส่วนเรื่อง Z1000 เนี่ย คุณก็ต้องคิดว่าคุณชอบลูกทรงประมาณไหน แต่ถ้าผมเลือก ตอนนี้นะผมก็เลือก ZX นะครับจบกว่า Z1000 มันก็จะ เป็นอารมณ์ประมาณขี่เที่ยวระยะใกล้ๆสั้นๆไม่ไกลมากขี่ทริปเนี่ยมันเหนื่อยลม ยิ่งเพื่อนเพื่อนมีแต่สปอร์ตนี่ตามเพื่อนลำบากเลยเพราะว่ามันเหนื่อยลม กลับถึงบ้านนี่คือล้าเลย แต่ ZX ไม่ล้าครับ ZX นี่ ชิวๆ นอกจากนั้นก็ไม่น่ามีครับจะต่างแค่ค่างวด น่าจะเป็นประมาณนั้น ความแรงก็รู้เรื่องแล้วว่า มันแรงคนละแบบ Z1000 เนี่ยแรงต้น นี่แรงปลาย แต่แรงเหมือนกันยอมรับว่าแรงเหมือนกันแต่ว่าแรงคนละอย่าง แต่โดยสรุปแล้ว ZX แรงกว่าครับเพราะว่ารอบมันไหล กว่าแน่นอน เกียร์2เกียร์3ก็น่าจะสวนแล้วครับผมว่า ไม่ถึงเกียร์6หรอกรอบมันยาวกว่า จังหวะมันยาวกว่า ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่นี้ พวกยางก็เท่ากัน ราคาเท่ากันเลย แต่เป็นผมอะถ้าผมจะไปออกทริปไกลๆพวกเพชรบูรณ์เนี่ยเขาค้อเนี่ยผมก็ ถ้ามีรถ2คันให้ผมเลือกอะ ผมก็เลือก ZX นะเพราะว่ามันขี่ไกลขนาดนั้นอะ Z1000 นี่ เหนื่อยแน่เลย สุดท้ายแล้วคนเราก็ต้องมาจบ กับรถที่ขี่แล้วไปกับเราได้ทุกที่ไปได้ไกล ไม่มีข้อติแต่ก็แล้วแต่คนชอบอีกทีนึง แต่ผมชอบสปอร์ตไงเพราะว่าผมเน้นแบบ ก้ม หลบลม ผมว่าจะ เปลี่ยนชิวแล้วอีกหน่อย ก้มหลบลม แล้วก็ นอกจากเรื่องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว เรื่องเบรกนี่ แน่นอนนะครับ ZX ดีกว่า เพราะว่ามันเป็น Brembo แต่หลังมันก็เป็นหลังนี่ไม่ดีครับ ZX หลังแย่ เบรกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นเบรกแบบ ไม่ใช่ Brembo เป็นทั่วๆไป Nissin หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ไม่ค่อยดีแต่เบรกหน้าดีแล้วก็ Naked นี่จะดีเรื่อง service เอ้ยไม่ใช่ service ก็ service แหละครับพวก เพราะว่าเวลา service เนี่ยมันจะไม่ต้องถอดพวก fairing ออกมาแต่ Z1000 นะ หรือว่าถอดอาจจะมีถอดนิดหน่อย เพราะมันเป็นชิ้นเล็กๆแต่ ZX เนี่ยมันถอดทั้งกาบไง มันก็อาจจะทำให้ service ยากกว่าช้ากว่า แล้วก็คนซ้อนเนี่ย ถ้าเพื่อนๆมีแฟนเนี่ย ZX เนี่ยมันก้มครับเพื่อนๆนะต้องคิดเลยว่า แฟนนะจะรับได้ไหมกับข้อนี้แต่ Z1000น่ะนั่งสบายแน่นอน เพราะว่าแฟนผมนั่งแล้วนั่งสบายไม่บ่นแต่ ZX เนี่ยมันก้ม อาจจะมีบ้างที่ไม่อยากไปด้วยเพราะมันก้มมันก็เป็น หนึ่งเหตุผลที่รถ จะได้ไปด้วยกันกับแฟนไหมเพราะว่าแฟนคุณชอบหรือเปล่ามันก้ม ถ้าแฟนคุณ ไม่ชอบไป ถ้าแฟนเพื่อนๆไม่ชอบไปแล้ว เพื่อนๆชอบนั่งคนเดียวเงี้ย ก็โอเคแต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้แฟนไปด้วยแล้วแฟนไม่ไปเนี่ยคิดหนักเลย คุณอาจจะได้เพื่อนๆอาจจะได้ขับรถยนต์ไปแล้วก็จะไม่ได้ขับมอไซค์เป็นไปได้
แล้วไปกับเขาได้ไหม
เฮ้ย ไปด้วยก็ดีแต่อย่าบ่นว่า ปวดหลังแล้วกัน แล้วก็โอ้ย นอกจากนี้ก็ไม่รู้จะ บอกเรื่องอะไรแล้วครับเพราะว่าจากประสบการณ์ขี่มันไม่มีอะไรมาก ต่างที่ค่างวดแน่นอน ยางเท่ากัน ท่านั่ง แล้วลมปะทะตัวสำคัญที่มีที่เห็น เทียบ2รุ่น แล้วก็เสียงก็โหดเหมือนกันแหละครับแต่ว่า ZX จะโหดกว่า แล้วก็อันนี้ครับ กันสะบัดครับ อันนี้ดีช่วยได้เยอะเลยผมเคยสะบัดหลายรอบแล้วไปไหน
ห้องนะ
รอนี่แหละ กันสะบัดเนี่ยช่วยหลายรอบ แต่ก็ยังไม่ถือว่าดีมาก แต่พอช่วยได้ดีกว่าไม่มี การแบบไฟฟ้า ช่วยได้ แต่ก็ยังสะบัดอยู่ เพราะว่าเห็นเขาว่าเวลาล้อลอยอ่ะ จังหวะที่ล้อมันลอยขึ้นอ่ะ การสะบัดมันจะหยุดทำงานชั่วขณะ มันชอบไม่ทำงาน มันจะทำงานเฉพาะเวลาล้ออยู่กับพื้น ผมก็สังเกตได้ว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาว่า ประมาณนั้น เป็นไม่ได้เปลี่ยนดีกว่ากันสะบัดเนี่ย แต่Z1000ไม่มีครับ Z1000นี้ต้องใส่ ถ้าไม่มีเนี่ยเพื่อนๆใส่เลยกันสะบัดอะสำคัญครับ Z1000อันตรายมาก torque มันหนัก หน้ามันไม่ค่อยอยู่กับพื้นเท่าไหร่อะ แค่เปิดแค่ครึ่งเดียวมันก็ลอยแล้วครับ ไม่ต้องถึงกับเปิดเต็ม ขึ้นง่ายกว่า ZX อีก ผมเคยเหวอครั้งนึงอะ Z1000อะ ZX ไม่เคยเหวอ แต่ Z1000อะเหวอ เพราะรอบมันมาเร็ว ผมยูเทิร์นกลับรถธรรมดาครับ แล้วจังหวะเกียร์หนึ่งเปิดคันเร่งอ่ะมันลอยขึ้นเลยอ่ะ แล้วก็ลง จังหวะลงเราตกใจ มือเรามันเหมือนมันกระชากแฮนด์พอดี แล้วมือเรามันกำคันเร่งอ่ะ แล้วมันจังหวะที่แบบบิดขึ้นใหม่อ่ะ แล้วมันขึ้นรอบสองอ่ะเหมือนกระโดดกบอ่ะโอ้ถ้าเพื่อนๆขี่อย่างเงี้ยน่ากลัวมาก ผมเคยแล้วผมรู้เลยว่า Z1000เนี่ยบังคับยาก อันตรายแน่นอน เพราะมันไม่มีโหมด เหมือนพวกรถ ZX กับรถทั่วๆไปมีโหมด Z1000ไม่มี สิ่งที่ต่างกันคือ ZX มีโหมดครับ Z1000ไม่มี Z1000มีแต่ ABS Quick Shift ก็ไม่มี ZX เนี่ยมี ABS มี Traction มี Quick Shift มี Launch Control ที่ออกตัวโดยไม่ต้องล็อกรอบอ่ะ เอ้ย Launch Control ออกตัวโดยล็อกรอบที่ไม่ให้รถมันแบบรอบไหลอ่ะ ออกตัว Quick Shift Quick Shift นี่ก็ใส่เกียร์แบบต้องกำคลัตช์คือเตะเกียร์ไปเลย แล้วก็ มันจะมีไฟบอกเกียร์ Z1000ไม่มีครับ ถ้าเป็นปี16นะ ถ้าปี18ขึ้นไปน่าจะมี ผมคิดว่ามี ผมเหมือนเห็น ZX มีทุกอย่าง เราก็จะมี traction มีปรับโหมด มี Z1000ไม่มีปรับโหมด traction ก็ไม่มี Z1000 เวลาเราเข้าโค้งเนี่ยอันตรายอยู่เหมือนกันครับ เราต้องพยายามเปิดคันเร่งให้เนียน ถ้าเพื่อนๆเปิดหนักเมื่อไหร่อ่ะ มันอาจจะมีการสลิปได้ลื่น เป็นไปได้อันตราย ต้องขับ Z1000 เนี่ยต้องเก่งหน่อย Z1000 ถ้าจะให้เป็นรถคันแรกมันก็ยากครับ มันต้องเป็นรถที่ คนขี่ต้องมี basic มา ในระดับ หนึ่งครับ ถ้าเริ่มขี่เลยเป็น Z1000 เนี่ยอันตราย ต้องเพื่อนเพื่อนต้องใจเย็นๆขับ Z1000 เนี่ย Z ก็MT-09 ผมไม่เคยขับ แต่ Z1000 เนี่ยผมรู้เลยว่าอันตรายแน่นอน MT-09 ยังว่าพอมี traction มีอันนั้นอันนี้ช่วยแต่ Z1000 ไม่มีครับ ดิบๆ แต่ท่อเดิมผมจำได้ว่ามันไม่ค่อยแรงมากหรอกมันไม่ค่อยอันตราย แต่ถ้าเพื่อนๆใส่ท่อแต่งอ่ะ มันแรง มันบิดขึ้นง่ายมากเลย ต่างกันเยอะพอสมควรครับ ต่างกันผมว่าน่าจะเป็น ผมก็ไม่อยากบอกเป็นแรงม้า แต่ ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะอยู่ประมาณสัก10แรงม้าได้ ต่างกันเยอะอยู่ ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้ท่อเป็นท่อไทเทเนียม ของเบิร์นเอาครับ รถก็ยังไม่ได้แต่งอะไรครับ เดิมๆอยู่เลย จะมีแต่กาดหม้อน้ำ ครอบถังน้ำมันเต็ม แบบเต็มครับ ก็จะมี สปูลยกรถ ก็ท่อไทเทเนียม ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัว อันนี้สำคัญ ผมก็ ไม่ค่อยชอบแต่งรถ เท่าไหร่ครับ ผมก็ถ้าแต่งก็จะแต่งแบบพื้นฐาน แต่พื้นฐานมันใส่มาจะหมดแล้วแหละ แต่ถ้าให้ผม เป็นโปรแกรมวันข้างหน้าเนี่ยผมว่าผมจะ เปลี่ยนเป็นท่อปลายยาว ผมชอบท่อนุ่ม กระสะบัด เป็นโอลินแบบปรับมือ เปลี่ยนเบรกเป็น Brembo ครับ คลัตช์ก็เป็นแบบ แต่งเงี้ย พื้นฐานชิวว่าจะเปลี่ยนอยู่ครับ เร็วๆนี่แหละ ยางก็จะเปลี่ยน นอกนั้นไม่น่ามีอะไรครับ เพราะว่ารถ แฟตผมก็ไม่ชอบ ไม่ไปแฟต quickshift ก็จริงๆก็หน่วงนะครับ แต่ผมว่ามันก็ขับสนุกในสไตล์ของมันแหละ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ quickshift เร็วเท่าไหร่เป็นคนที่ชอบ quickshift แบบ เตะปุ๊บรอแป๊บนึง อาจจะชอบไม่เหมือนเขา เป็นแบบ จังหวะแบบ ไม่ได้เร่งรีบมากเงี้ย แต่ก็ไม่แน่หรอกถ้าไปขับ S1000 อาจจะชอบ Quick Shift S1000 ก็ได้ครับ <laughs> แต่ผมขับ R6 มาแล้ว R6 Quick Shift เร็วกว่าครับ Quick Shift ดีกว่า แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่ผมก็โอเคไม่ได้อะไร แต่ผมไปนี่มาแล้วครับ ไอ้ Quick Shift up down อ่ะผมก็ down เป็น Quick Shift down แล้ว แบบ ลดเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์อ่ะ คราวนี้ผมก็จะมีทั้งขึ้นและลง ไปในตัวก็โอเคครับขับดี มันก็ feel มันก็ต่างกันอยู่ครับ ดีกว่าไม่มี ผมก็ไป ทำมา แล้วนี่ผมก็ซื้อนี่มาใส่มันเป็นไอ้ ผ้าหุ้ม กันน้ำมันกระเด็น นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับเพื่อนๆเพราะว่า รถมันก็จะออกแนวแบบเดิมๆหน่อย สไตล์เดิมๆ เน้นศาสตร์ไว้ก่อน โอเคครับเพื่อนๆถ้า สงสัยอะไรก็คอมเมนต์ได้ครับ แต่ผมก็พูดไปหมดแล้วไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วครับ เกี่ยวกับ Z1000 แล้วก็ Z800 เนี่ย เพราะว่าผมใช้ Z1000 มาอยู่ประมาณสัก2 เดือน ได้ จำได้ขับดีใช้ดี แต่ไม่จบ ตอนนั้นจำได้ว่าขับปุ๊บ ลมปะทะตัว ขี่แรกสนุกขี่หลังๆมามันเหนื่อยลม เพื่อนๆต้องคิดแล้วว่า จะมีปัญหาเรื่องนี้ไหมเพราะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องนี้ผมแนะนำมาสปอร์ตดีกว่า ตัดปัญหาเรื่องนั้นไป คราวนี้ก็จะมาคิดเรื่อง เพื่อนๆมีทุนพอจะไป ZX ได้ไหมอะไรเงี้ย โอเคครับ จบการ ถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณครับที่รับชมขอบคุณครับ กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับพอได้เป็นกำลังใจครับแล้วผมจะมีความรู้ มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังอีกครับ สวัสดีครับ